Nikki Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนห้าประเภทที่ไม่น่าคบ ทุกท่านเคยสังเกตกันบ้างไหมคะว่า คนเราในปัจจุบันนี้ มีมากมายหลากหลายประเภทที่เข้ามาในชีวิตเรา อาจมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป บางคนเป็นมิตรภาพที่แท้จริง บางคนเข้ามาด้วยผลประโยชน์ บุคคลหลากหลายประเภทที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราทุกคนคงต้องเรียนรู้ว่าใครที่จริงใจกับเรา และใครหรือคนแบบไหนบ้างที่ไม่ควรคบ ที่ควรหลีกเลี่ยงและตัดออกจากชีวิต โดยเฉพาะคนประเภทสุดท้าย มาติดตามกันนะคะว่า คนทั้งห้าประเภทนี้มีคนแบบไหนบ้าง หนึ่ง คนแบบเป็นคู่แข่ง The Competitor พวกเขาต้องการเห็นคุณทำดี แต่แน่นอนว่าพวกเขาไม่ต้องการเห็นคุณดีหรือทำได้ดีกว่าพวกเขา สอง คนแบบผู้ใช้ The User พวกเขารักคุณมากเท่าที่พวกเขาสามารถใช้งานคุณได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ให้หรือไม่ทำตามที่เขาต้องการ พวกเขาก็เมินห่างจากคุณไป สาม คนแบบที่กล่าวโทษผู้อื่น The Blamer พวกเขามักทำให้คุณรู้สึกผิดตลอดเวลา และไม่เคยรับผิดชอบ การแสวงหาผลประโยชน์และการหลอกลวงของพวกเขาไปไกลมาก เกินจนขนาดทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิด คุณเคยพบเจอคนแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ มาติดตามแบบที่สี่นะคะ คนแบบที่เป็นผู้บ่น The Complainer พวกเขาสามารถทำลายความสงบสุขของคุณ โดยการบ่นเรื่องเดิมๆ และพวกเขาไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยของพวกเขา พวกเขาเอาแต่บ่น บ่น แล้วก็บ่นคุณอยู่นั่นแหละ ห้า คนแบบที่เป็นผู้ทำร้ายคุณ The Abuser พวกเขาทำร้ายการให้อภัย ความเชื่อถือ และความจงรักภักดี พวกเขาทำร้ายทุกสิ่งที่คุณมอบให้พวกเขาเหล่านั้น และคุณจะตระหนักถึงในสิ่งนี้ได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขาไม่อยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไป คนแบบที่เป็นผู้ทำร้ายคุณหรือ abuser นี่เองนะคะ ที่เป็นคนที่คุณควรต้องระวังและออกห่าง ไม่ควรอยู่ใกล้หรือคบไว้เป็นมิตรนะคะ คนทั้งห้าประเภทที่ไม่น่าคบ ทุกท่านคิดว่าทุกท่านเจอคนประเภทไหนมากที่สุดคะ เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ ขอให้คุณทบทวนคิดสักครู่นะคะ และระลึกไว้ว่าชีวิตที่ดีของคุณมีความสำคัญมาก ขอให้คุณอยู่รายล้อมด้วยผู้คนที่สามารถส่งเสริมให้คุณก้าวหน้า และมอบทัศนคติที่ดีให้แก่ชีวิตของคุณ จงอย่าได้กลัวที่จะตัดขาดจากคนเหล่านั้น ซึ่งฉุดรั้งพลังงานที่ดีและไม่สนับสนุนให้คุณเติบโต ถ้าคุณไม่ได้ทำตาม คุณอาจไม่ได้ยินเสียงและคำพูดนี้อีก แต่ถ้าคุณได้ทำแล้ว ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คุณได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นทุกๆวัน Nikki Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง Nikki Powerful Mind แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ